สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 20 วันนี้เป็นวันเกิดลุงจ้า 76 ขวบ เพิ่นก็บ่ได้จัดอิหยัง บ่ได้เฮ็ดอิหยังจ้า แต่ว่าเอก็สิซื้อเค้กน้อยๆ ไปให้ลาวมื้อแลงเท่านั้นล่ะ เพราะว่าตอนนี้เอกำลังไปโรงเรียนนะจ้ะเนาะ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ต้องไปโรงเรียน มื้อนี้ไปโรงเรียน แล้วก็สิไปจับเคสเนาะจ้ะเนาะ ไปจับเนื้อเรื่อง เพื่อที่จะมาเฮ็ด เขาเอิ้นหยังล่ะ สิมาเฮ็ด เอก็อธิบายบ่ถูกเนาะ มาแก้ปัญหาของผู้เฒ่าในเคสจั่งซี้นะ ก็สิได้เคสมาอ่านเรื่องราวของคนแก่คนหนึ่ง แล้วก็เอาไปแก้ว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด สิต้องปฏิบัติแบบใด อิหยังจั่งซี้เนาะ ก็เลยแบบว่า เป็นการไปโรงเรียน แล้วก็ไปจับเคสเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นเอหยุด เพราะว่าต้องแก้ปัญหาเคส แล้วก็สอบเว้าวันพุธ ก็ตื่นเต้นอยู่พี่น้อง เพราะว่านอนบ่ค่อยอิ่มปานใด ลุงก็บ่ค่อยมีแฮง แล้วก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบเหมือนกับบ่เต็มร้อย สมองบ่ค่อยเต็มร้อย แต่ก็สู้พี่น้อง คิดว่าผ่าน เอเอาผ่าน เอบ่สนใจว่าเอสิได้คะแนนเท่าใด แต่เอขอผ่านก็พอ เพื่อที่จะได้ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดหน้าที่เจ้าของนะจ๊ะเนาะ สู้มานี่ 2 ปีกว่าเด้พี่น้อง 2 ปีกว่าตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเรียนเกรด 9 เกรด 9 แล้วก็มาเรียนพื้นฐาน แล้วก็มาเรียนหลักสูตร เป็นทั้งหมดเกือบๆ 3 ปีเนาะ ถ้าจบนี่ก็ 2 ปีกับจักเดือนก็ว่าไปเนาะ 8 เดือนละมั้ง เพราะว่าเอเริ่มต้นสิงหา จากมีนาก็เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา 2 ปีกับ 8 เดือนไป นั่นล่ะ เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา เออ นั่น 4 เดือนลบออกไป ก็เหลือ 2 ปีกับ 8 เดือนพี่น้อง สู้มานี่ แต่ว่าถามว่ามันคุ้มบ่ มันก็คุ้มอยู่ คุ้มอยู่กับการที่เฮาได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับสายนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ให้ได้รู้หลักการในการที่จะไปเฮ็ดงานกับเพื่อนร่วมงานแบบใด เฮ็ดงานร่วมกับญาติของผู้เฒ่าแบบใด เฮ็ดงานร่วมกับคนแก่ในรูปแบบต่างๆ แบบใด ในลักษณะแต่ละโรคจั่งซี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเอที่เอตัดสินใจมาเรียนสายนี้ แต่เอก็บ่ค่อย เสียใจนิดนึงอยู่ว่าย้านลุงลาวบ่ได้อยู่ให้เฮาดูแลนะ เฮาก็อยากดูแลลาวไปโดนๆ อาการก็บ่ค่อยดีพี่น้อง ก็ลุ้น ลุ้นทุกมื้อ บางมื้อก็ตื่นมาเบิ่งลาวยามคืน เมื่อคืนนี่ก็ลืมกินยา ลืมกินยาตอน 4 ทุ่ม คือยาตอน 4 ทุ่มมันต้องกินห้าเม็ด ลุงกินไปแค่เม็ดเดียว แล้วประมาณตี 4 บัดนี้ปวด เพิ่นว่าปวด ปวด ปวดแฮง ปวดจนนอนบ่ได้ ต่อไปนี้ต้องแบบว่าต้องให้ลาวกินยาก่อน แล้วก็ต้องถามว่ากินจักเม็ด เมื่อคืนกินยาจักเม็ด ต้องเอากล่องยามาเบิ่ง คิดว่าต้องเฮ็ดแบบนั้น คันซั้นบ่ได้ดอก สองเทื่อแล้วแต่ลืมกินยา พอลืมกินยาลาวก็อยู่แบบว่ามันปวด เพราะว่ายาแก้ปวดที่กินแล้วก็ลืมกิน กินบ่ครบ มันเลยเฮ็ดให้ปวด ก็เลยแบบวิน เอก็วินนำอยู่หน่อยๆ แต่ว่าก็สิพยายามดูแลลาวให้ดีที่สุด นั่นแหละ เฮาก็ฮักของเฮาเนาะพี่น้อง อยู่นำกันมา 20 ปี 21 แล้ว จะเข้าปีที่ 21 อยู่นำลุงแต่ 2002 ปีนี้ 2023 ปลายๆ ปีก็ครบ 21 ปี อยู่ไปเบิ่งกันไปนี่ล่ะ อยู่ก่อกวนลุงไปเรื่อยๆ พี่น้อง อยากให้ลาวเซา อยากให้ลาวหายดี อยากพาลาวไปเที่ยวเมืองไทยอีกจักรอบหนึ่ง สองรอบก็ได้ รอบสองรอบก็ได้ อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายก็บ่ได้ มันสิไห้ นี่ล่ะช่วงจิตใจคนมันก็อ่อนแอจักหน่อย แต่ว่าถามเอ เอก็ถามเอน่ะ เออ่อนแออยู่ แต่ว่าเอบ่ค่อยแสดงให้คนเห็นดอกว่าเออ่อนแอ หรือเฮาต้องแบบว่า พยายามเฮ็ดให้ลุงเห็นว่าเฮาเข้มแข็ง เออ ให้ลาวเห็นบ่ได้เด้ว่าเฮาอ่อนแอ ย้านลาวคิดนำ บ่อยากให้ลาวคิดนำ อยากให้ลาวแบบเห็นเฮาแบบว่าเข้มแข็ง แล้วก็เหมือนกับว่าเฮาอยู่ได้แหละ เออ เฮาสามารถแหละ อิหยังแบบนี้นะ คือจั่งช่วงนี้ก็คือเอก็เฮ็ดเกือบทุกอย่างทุกแนวเลย ลุงลาวก็เสียใจว่าลาวบ่ได้ซอยงาน นู่นนี่นั่น ลาวบ่ได้เฮ็ดหยังให้ บ่ได้เฮ็ดหยังซอย แต่ว่าเอก็บอกลาวอยู่ดอก บ่เป็นหยัง เฮ็ดได้อยู่ เอเฮ็ดได้อยู่ หยังซี้นะ แต่เอาจริงๆ ลาวก็เครียด เบิ่งหน้าตาแล้วคนน่ะ คือว่าสงสารเฮาแหละ เห็นแต่เฮาเฮ็ดทุกอย่างเลย จากที่ลาวต้องเฮ็ดซอยเคิ่งหนึ่งหรือว่าเกินเคิ่งนะ ปกติลุงจะเฮ็ดนู่นนี่นั่นนะ เอกลับมาบ้านเอบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ งานพวกแบกหามหยังซี้ลาวเฮ็ดหมด บัดนี้กลายเป็นเอต้องไปเฮ็ด ต้องไปแบบ ต้องไปเฮ็ดหลายอย่างเลยที่ต้องเฮ็ดเองเนาะ เอเฮ็ดหลายนะ บัดนี้ลาวก็สิสงสารเฮา ย้านเฮาแบบว่า หนักเกินไปสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งประมาณนี้นะ เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเอก็บอกว่าเอเฮ็ดได้อยู่ เมื่อก่อนนี่ที่ยอมให้ลาวเฮ็ดก็คิดว่า เออ ลาวอยู่บ้านซื่อๆ ก็เลยต้องให้ลาวเฮ็ดจั่งซี้นะ บ้าง เพื่อที่ลาวจะได้รู้ว่าลาวก็มีความสำคัญ แต่หลังจากลาวบ่สำบายมานี่ก็คือเอเฮ็ดงานทุกแนว เกือบทุกแนวเลย ถ้าลูกชายลาวบ่มา เอก็เฮ็ดเองหมด ถ้าบางมื้อลูกชายมา ลาวก็ให้ลูกชายซอยจั่งซี้นะ ยกบางอย่างหนักๆ เข้าบ้านจั่งซี้นะ ยกถุง มันเป็นไม้อัดเม็ดเนาะ เพราะว่าพวกเอใช้ เดี๋ยวมื้อหน้าเอสิพามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไม้อัดเม็ดน่ะ ที่ว่าไม้อัดเม็ดที่เฮาเอามาเผาอยู่ในเตาเผาเนาะจ้ะ เป็นไม้อัดเม็ด เดี๋ยวพามาเบิ่งมื้อหน้าก่อน เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดเนาะจ้ะ เป็นถุงกระสอบนั่นล่ะ แต่ว่า กระสอบละ 10 กว่ากิโล 16 กิโลประมาณนี้ล่ะ มื้อหน้าเดี๋ยวพาเบิ่งเป็นเม็ดๆ ดอกพี่น้อง นี่ล่ะจ้า เอกะกำลังไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้ ไปจับเคสเพื่อที่จะเฮ็ดเคสแก้ปัญหาเคส ก็ถ้าเบิ่งกันว่าสิออกมาในรูปแบบใดเนาะ สิผ่านบ่ผ่าน เดี๋ยววันพุธนี้ก็รู้กันพี่น้อง มีคนซอยหลายอยู่ แต่ว่าเฮาสมองเฮาสิจำได้ส่ำใด เวลาที่จะไปเว้านำครูอะ ต้องซอยตัวเองนำแหละ ในการที่จะเอาตัวให้รอด ก็สิลุยพี่น้อง พร้อมลุย หนังสือก็บ่ค่อยได้อ่าน หอบไปหอบมาซื่อๆ บ่ได้อ่าน เดี๋ยววันพุธนี้ก็รู้กัน จะเป็นออกหมู่หรือสิออกจ่าเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เอนำแน่ เป็นกำลังใจเอไปโดนๆ เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย